เฮ้ยหนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบคูณสิบสองห้าหมื่นหนึ่งพันไอ้สัส
Bitch, I wanna party like Chris Farley.
จ้าสวัสดีพี่ๆน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะครับมาพบกับจอร์จนิ้วรัวแล้วก็เว็บ betflix อีกเช่นเคยจ้าวันนี้นะครับไอ้จอร์จเนี่ยมันเอางบเก่ามาทุนและกำไรจากคลิปที่แล้วมาเพราะว่าวันนี้จะไปพบปะจะเจอกับเกมพระพิฆเนศหน่อยก็คือแบบว่าไม่ได้เจอกันนานแล้วมีข่าวลือเขาบอกว่าช่วงนี้พระพิฆเนศอ่ะมีแต่ให้กับให้มาดูกันสิว่าวันนี้พระพิฆเนศจะให้จริงหรือไม่ เข้าเกมมาก็ นึกถึงวันเก่าๆเอ้ยพอดีผมมีเศษพอดีครับซื้อฟีเจอร์หมุนฟรีละกันมันราคา เจ็ดพันห้าร้อย เออลุยกันครับมาดูดิว่ามันจะให้จริงหรือเปล่า มาดูครับคือแบบว่าซื้อหมุนฟรีนี่คือไม่ได้หวังอะไรเลยแต่จะมาดูก่อนว่ามันให้จริงไหมแบบสมคำร่ำลือที่เขาว่ากันหรือไม่นะครับอ่า อ่าเอาดิเอาดิ มาถึงก็สี่ร้อยยี่สิบค่ะครับสี่สองศูนย์ก็คือเมากันชิบหายตอนนี้กูจะชิบหายหรือไม่มาครับคูณหก เจ็ดร้อยแปดสิบยาวไปกับอีกห้ารอบสุดท้าย โอ้โหสี่รอบแล้วว่าไงยังได้อยู่ครับเอ้ยมันยังได้ต่อเนื่องนะคิวยาวขนาดนี้มาคิวยาวครับ ปั๊บปั๊บคูณสิบสองว่าไงสี่ร้อยแปดสิบเนี่ยมันได้แค่ร้อยยี่สิบเอง ไอสัตว์ตลกไม่เอาอีกไอสัตว์คูณยังไม่ได้เลยเนี่ยอ๋อ เจ็ดเจ็ดพันห้าปีปะเนี่ย มาครับ ปึ๊บปึ๊บคูณสิบสองมาครับห้าพันหนึ่งร้อยคูณกูมาแล้วคูณกูมาแล้ว คูณกูมาแล้วเอาดีครับเอาดีครับมาครับอีกสองรอบสุดท้ายสามรอบทุยสองรอบอะไรวะมา ปั๊บคูณหกพันสี่ร้อยสี่สิบอ๋อ อีกสองรอบสุดท้ายนี่ไม่อยากจะสืบว่ามันได้หรือไม่ได้ยังได้อยู่โอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอดพระเจ้าจอเป็นคนค่ะ เอาละครับได้กำไรมา ประมาณ สองพัน นะเออเพราะมัน เจ็ดพันห้าร้อย นี่เออตัดหักลบแล้วก็ได้ประมาณ สองพัน เพราะฉะนั้นเรา เล่นหนึ่งร้อยก่อนดีกว่าไปครับเล่นต่อเลยครับคือแบบไม่รีรอไม่รอรีอ่าเทอร์โบแป๊บไปครับอือหืออือหือ ไอสัตว์คือมันให้แล้วเราควรเลิกปะวะแต่เราได้กำไรแค่ สองพัน จะเลิกเหรอครับมีเงินเป็นแสนนะครับอืมก็ไม่ควรเลิกอะเนาะเอาครับยาวไปครับพี่ๆน้องๆหนูๆยาวไปก็คือแบบว่าเงินกูลดยาวไปครับตอนนี้อ๋อหอ เอาครับ เอาครับโอ้โหลากยาว ตอนแรกกูอาจจะเพิ่มงบแล้วมึงดูที่เมาส์กูตอนนี้คือกูจะเพิ่มงบเลยเว้ยแต่ไอสัตว์แม่งได้ก่อนว่ะโอ้โห กูอย่างแซดไปครับสี่ร้อยเอ้ยยังไม่สี่ร้อยเลยอ่ะ อย่าบอกนะว่าได้อีกเออกูเพิ่มสี่ร้อยแป๊บแต่เมื่อกี้คือนึกว่ากดถึงทีแล้วมันเป็นสี่ร้อยเลยที่ไหนได้ไม่ใช่ ยังไม่ใช่เออ ร้อยยี่สิบไม่คุ้มกับสี่ร้อยเลยเล่นสี่ร้อยได้ร้อยยี่ขาดทุนไปประมาณสองร้อยแปดสิบนี่ไงเป็นคณิตคิดไวหัวสมองนี่มีแต่ตัวเลขนะครับ แต่วันนี้ มาดูดิ สมคำล่ำลือไหม สมคำล่ำลือไหมครับก็คือร้อยแปดสิบเนี่ยสมคำล่ำลือไหมก็คือแบบว่า ทุนกูลดแล้วเนี่ย นะ แต่ไม่เป็นไรครับมันเป็นกำไรจากคลิปที่แล้วมันคือแบบว่าไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ เออพันสองร้อยแปดสิบอืมสี่สิบ อ่า โคตรเครียดห้าร้อยหกสิบสามร้อย เออสี่สิบ โอ้โหมันเงียบกริบว่ะ พันหกยังไงอะครับยังไงต่อสามพันมาครับไอ้หน้าแก่เมื่อกี้โอ้โหนึกว่าจะได้ต่อสี่พันหกร้อยครับอ่าแต่เราก็ยังขาดทุนอยู่ยังขาดทุนอยู่อ่ะ เอาครับ ตามทุนได้ไหมเนี่ยมันจะตามทุนได้ไหมเนี่ย ไม่ดีเมื่อกี้ได้กำไรมาสองพันแล้วก็กำลังส่งมากำลังดีเลยนะเปิดมาแล้วได้อ้าวมาครับโอ้โห โอ้โหนี่คือไม่ได้จัดชงจัดฉากนะครับก็คือแบบว่าเพิ่ง <laughs> เพิ่งบ่นไปว่าไอ้เหี้ยมันไม่ให้กูปะวะไอ้สัตว์ได้ขึ้นมาครับไปครับคูณสองยาวไปอืม คุณเล่นสี่ร้อยนะ เออ พันสอง ก็คือคุณเล่นสี่ร้อยนะ คุณเล่นสี่ร้อยนะฮัลโหล อ๋อ อ๋อไม่ก็มึงยังจะเงียบกริบ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบก็ไม่เงียบกริบเท่าไหร่มาครับเต็มกระดานแต่ได้แค่พันสองอ่ะ โอ้โหอีกพันยี่สิบมาครับปั๊บคูณหกปะสองพันสี่สิบ อ่ะยังได้ต่อครับมา สี่พันเก้าร้อยแปดสิบนะครับตอนนี้เราก็ได้แบบว่าเออ ทุนเท่าตอนแรกนะทุนเท่าตอนแรกหนึ่งหมื่นหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน แต่ตอนนี้ไม่เท่าแล้วครับเพิ่มมาหมื่นหนึ่งแล้วอะครับโอ้โห ถามว่าเลิกได้ไหมถามจริงเลิกได้เลยนะเว้ยจริงๆแล้วอะเลิกได้เลยนะเว้ยแต่แบบว่าผมมามาแบบกระปิดกระปอยมาน้อยแล้วแม่งได้แตกไวเกินอะ ที่แบบเอ้ยไม่ได้อยู่กับทุกคนนานๆนะครับ หรือว่าควรจะเลิกวะได้กำไรมาสองหมื่นเลยนะเว้ยเกือบสองหมื่นอ่ะเอาต่อก็ได้ครับเพื่อแบบว่าอยากอยู่กับพี่พี่น้องๆหนูๆนานๆเออ มาอีกพันหกอะครับทำไมเรายังเล่นต่อวะได้กำไรแล้วเนี่ยโอ้โหเขาให้ขนาดนี้กูว่ามีสิทธิ์เสี่ยงที่แบบว่าจะเสียด้วยนะมีสิทธิ์เสี่ยงที่จะเสียด้วยนะก็คือเขาให้เราไม่เลิกอ่ะก็คือแบบว่าเสี่ยงที่จะเสียอ๋อ กูคิดอะไรอยู่เนี่ยกูเอาใจคนดูเกินไปหรือเปล่าแปดร้อยยี่สิบยาวไปไหมไอ้หน้าแก่มาพันหก อ๋อพันห้า เอ้ยเอ้ยไอ้หน้าแก่อุ้ยไอ้หน้าแก่หน้าสวยมันมาเรียงว่ะ มันมาสี่พันเจ็ดร้อยหกสิบนะครับนี่เพิ่มทุนอีกหนึ่งพันแล้วนะเนี่ยยังไม่เลิกอีกเหรอโอเคครับยังไม่เลิกก็ได้ครับตามใจพี่พี่นั้นนั้นหนูหนูอยากอยู่กับพี่พี่นั้นนั้นหนูหนูนานๆ ไปครับสี่ร้อยเท่าทุน โอ้โหไม่เท่าแล้วกดรัวรัวขนาดนี้ไม่ได้ไม่ได้เลยเออ คิดไม่ได้เลย ขาดขาดทุนยับยับ น่าจะเลิกไปตั้งแต่เมื่อกี้เขาอุตส่าห์ให้กำไรไปอีกพันหนึ่งอ่ะทุกคนคิดว่าไงอ่ะตอนนี้คือไอ้จอร์จนิ้วเรือคือนิ้วเรือคืออะไรนิ้วรัวคือแบบว่ารัวสมชื่อครับคือกดสล็อตไม่หยุดไม่หย่อนนะตอนเนี้ยเอามา มาอีกหกร้อย กดกดไวไหมอะครับอ่ะดูดิ คือแบบว่าเร่งรีบอ่ะคือแบบว่าอยากได้ อยากได้เยอะกว่านี้เอาเอาง่ายๆตอนนี้คือไอ้จอร์จคือแบบว่า เขาเรียกว่าไงอ่ะคือไม่เลิกเพราะว่าคนดูอ่ะอยากอยากอยู่กับคนดูนานๆแล้วมาดูกันดิว่าการที่ผมอยู่กับทุกคนนานๆเนี่ยมันจะได้หรือไม่ได้เอออย่าแค่โคตรคอนเทนต์ อ่ะโคตรคอนเทนต์ไอ้สัตว์มาเสี่ยงดวงกันเลยดีกว่าครับเพราะอันนี้คือไม่มีทรงมีสูตรอ่ะ สี่พัน หน้าสวยหน้าสวยมาพันสองครับยาวไปสี่ร้อยแปดสิบยาวไปเลขสิบมาครับสามร้อย แต่ก็ยังไม่คืนนะยังไม่คืนกำไรตอนที่เราได้ตอนแรกนะ เออ สามร้อยยี่สิบอ่ะ เออพันหกร้อยยี่สิบอ่ะเอายังไงอ่ะไอ้หน้าสวยมาอีกแล้วอ่ะไอ้หน้าสวยหน้าแก่มาบ่อยจัดอ่ะตอนเนี้ยมาครับสิบยาวไปเก้าร้อยหกสิบมาครับหน้าสวยยังมาอีกอ่ะ เอาดิห้าพันสามร้อย เกือบเกือบเท่ากำไรตอนที่เราได้ตอนแรกเออ ยาวไปครับพี่พี่น้องๆหนูๆมาดูกันซิว่ามันจะจบแบบอนาถหรือแบบร่ำรวยเออ อ่ะ สัตว์ อ่ะดิตอนนี้กูว่าแม่งเริ่มกินอ่ะไอ้หน้าสวยยังมาอยู่เลขสิบก็ยังมาอยู่ไอ้เลขสิบนี่มาบ่อยนะมาครับเอโอ้โหยาวไปห้าพันน่ะเอาดิไอ้หน้าแก่มาอีกแล้วว่ะเฮ้ย เฮ้ยจังหวะไอ้หน้าสวยมาอีกอ่ะ ได้ไปแปดพันห้าร้อยอ่ะเอาดิไอ้แค่ช็อตเดียวอ่ะครับ โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งให้จริงว่ะให้จริงว่ะ ให้ยาวไหมไอ้หน้าแก่มาอีกแล้วไอ้เหี้ย ไอ้จัดเดี๋ยวก่อนตอนนี้แม่งเพิ่มมาให้กูแบบกำไรเพิ่มอีกหนึ่งพันนะเพราะตอนแรกหนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งสามพันเออตอนนี้เพิ่มมาเป็นสี่พันแล้วอ่ะไอ้เหี้ยมันให้กูเลิกอ่ะแต่แบบว่าใจกูยังไม่เลิกไงใจกูยังไปต่ออ่ะครับพี่พี่คนนั้นหนึ่งหนู โอ้โห ดูดิว่ามันจะให้สุดแค่เท่าไหนวะ ฮะ มันให้สุดแค่เท่าไหนวะกูอยากรู้ว่ะ คือแบบว่า มันมันสมความล่ำลือจริงอ่ะจริงๆแล้วอ่ะเออมันสมความล่ำลือเราเชื่อแล้วอ่ะเราควรที่จะเลิกปะวะแต่ตอนนี้คือเรายังใส่อ่ะใส่ต่ออ่ะทุกคนโคตรเอา โอ้โห ถ้าเสียนี่คือแบบว่าโกรธตัวเองเลยนะเนี่ยเพราะว่าไม่ยอมเลิก ย ก็ยังแบบว่าคงคงนะ คงทรงๆอยู่ที่หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันเนี่ยห้าพันแล้วอะเพิ่มมาอีกพันหนึ่งแล้วอะ โอ้โห มันทรงๆราคานี้อะครับ ทุกคนต้องเลิกแล้วป่าวะ มันยังแบบว่าเพิ่มมาทีละพันทีละพันให้เราอะมาดูกันต่อดีกว่าว่ามันจะเพิ่มให้กูอีกเท่าไหร่ กูอยากรู้อะอันนี้คืออยากรู้ส่วนตัว ไม่ลงไม่เลิกแล้วอะครับ พี่พี่น้องๆหนูๆไปต่อ เออ อืมสามร้อยยี่สิบ สี่สิบ แปดร้อยแปดสิบ หนึ่งพันแปดร้อยไอ้หน้าสวยไอ้หน้าแก่ออกบ่อยว่ะ ออกบ่อยจริง อันนี้เพิ่มมาอีกหนึ่งพันน่ะ เอ้ย มันสุดจริงว่ะอ่ะขออีกอ่ะ ขออีกไปไปต่อกับพี่พี่น้องน้องหนูขออีก ไอ้เหี้ยมันมันจริงว่ะ มันเพิ่มทีละพันให้เราเลยว่ะ ไอ้เหี้ยดีนะที่ยังอยู่กับพี่พี่น้องน้องหนูหนูต่ออ่ะ คือแบบว่ายังไม่ล้มเลิกความคิดคือยังไม่หายไปไหน คือก็คือยังอยู่กับทุกคนเนื้อเป็นแบบว่าได้โชคลาภอย่างนี้ผมอยากอยู่กับทุกคนบ่อยๆนานๆแล้วล่ะ เออ ก็คือแม่งได้ตลอดได้รัวๆอ่ะ มาโอ้โอ้โหเสียงเฮขนาดนี้ โอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอดพระเจ้าจอแม่งโหดซ่า มาอีกแล้วครับฟรีสปินนะครับ ไอ้เหี้ยแตกจริงว่ะ แต่มาดูกันนะครับว่ากูว่ากูได้ไอ้ฟรีสปินรอบเนี้ยกูเลิกนะ ผมขอเลิกนะครับพี่ๆน้องๆหนูๆก็คือแบบว่าไม่อยากโลภแล้วอ่ะก็ตอนนี้คือได้กำไรจริง ๆ แล้วกำไรมากๆอ่ะนะ แต่ดูเหมือนมันไม่ค่อยให้เยอะหรอกดูจากทรงแล้วอ่ะมันไม่ไม่น่าให้เยอะหรอกเพราะว่าเราได้มาเยอะแล้วเว้ย นะแต่เราก็ควรเลิกเว้ยเราอย่าไปโลภมากลาภหาย อุ้ย คูณสี่ครับเฮ้ยหนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบคูณสิบสองห้าหมื่นหนึ่งพันไอ้สัส เย็ดแค่โอ้ยเจ็ดพันหกร้อยแปดสิบยาวไปครับพี่พี่นั่นนั่นโอ้โห ไอ้สัตว์เพิ่งบอกอยู่เลยว่าไอ้เหี้ยมันคงไม่ให้เยอะไอ้เหี้ย แตกว่ะโบนัสแตกว่ะ เฮ้ย ไอ้สัตว์ ดีนะครับที่แบบว่าไม่ล้มเลิกแบบชีวิตไปก่อนไม่งั้นคือแบบว่าโอ้โหเสียหายหลายแสน นี่คือได้กำไรมาเกือบแสนแล้วนะเกือบแสนแล้วนะ เกือบแสนแล้วนะ ที่จริงมันได้แสนกว่าแล้วเว้ยเพราะว่ารวมกำไรกับ กับคลิปที่แล้วเว้ยนะเจ็ดร้อยยี่สิบครับรอบสุดท้าย โอ้โห ก็คือแตกอะครับพี่พี่น้องๆหนูๆกูได้กำไรมาแสนกว่าแสนกว่าแสนสองหมื่นห้าพันน่ะโอ้โหไม่แตกยังไงไหวก็คือครั้งที่แล้วคือเราเอากำไรจากครั้งที่แล้วมาเล่นน่ะจากคลิปที่แล้วอ่ะถามว่าเลิกไหมกูต้องเลิกเว้ยถึงแม่งจะให้อีกกูค่อยไม่เอารอบหน้าก็ได้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจุปุจุปุ